สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนลนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปเปิดวันใหม่นะคะ ปีใหม่ ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันแรงงานด้วยนะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็จะเห็นแต่งหน้าสวยๆหวานๆนะคะ คือวันนี้เราก็แบบว่าจะไลฟ์สดในกลุ่มเปิดนะคะ คือไลฟ์สดกับบอสนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมเลยนี่นะคะ เดี๋ยวตัวเล็กจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามกันนะคะ มื้อนี้กะแบบว่าฝนเป็นฟ้าครึมๆนะคะ ทุกคนค่ะ ฟ้าครึมๆนะคะ นู่นนะคะ พู้นบรรยากาศนะคะ มียีน มีควบคุมโดยแม่ยุ้ยนะคะ เขาจะพากันแบบว่าเข้าไปใน ขี่ไปทางถนนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่า 4 โมง 5 โมงนะคะ ขี่เข้าไปในถนนแบบว่า แบบน่ารักน่ารัก เล่นแบบม่วนๆสินะคะ โอเคค่ะ ไปติดตามบรรยากาศกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้องต้า น้องยองค่ะ
เอาคืออย่าง
เป็นบทบาทไงเนี่ยวันนี้
บทบาทใหญ่ไหมบอ แบบคืออันเลยไหม ได้เด็กบอเนี่ย
เอ็มอ่อนบ้าง
เออ ไรยังไงคะ สั้นๆ ขอดูสรีระหน่อยค่ะ ตลกใหม่นะคะ เดินเดินให้ดูหน่อยค่ะ
ไปยังขาไปแต่เขี้ยวขยางไปบักหลายรอบนึง โอ๊ย ไปเอาเกือบไป
ถ้ายังหัวมึงที่เราสูงมึงป๊าป๊ากลับก็ใหญ่แท้
ไม่บักใหญ่เลย
กล้ามแบบใหญ่ เอา
แจ้งดี
เอาคือมีนม อุ้ย ปาด อุ้ย
ขัดข้อละขัดข้อฮะ
ไม่อยากหัวเนาะ
อีสานได้กี่ไร ผมยาวน่ะสิเอาบ่เลือกที่แหละ ผมยาวสองอีละได้นี่
เอาย่อยแย่แน่ ย่อยแย่แน่
เยอะแน่ เยอะแน่
โอ้ ตัวหนามที่ละ
อ่ะ เยอะแน่
ย่อยแน่ ย่อยแน่
เอาสันดัง เออ เออ
เอาก็หัว
กองดักแน่ กองดักใครได้นั่น
ตัวดำจมรู้สึกแล้ว ลอยตาขาขึ้นนะ เออ ดากจม มันดังน้ำ มันน้ำ มันดัง มันดูดน้ำ
ก็สวยแต่เอาแบบขึ้นเนาะ
แบวเนาะ อย่าดึงนะคะ อย่าดึงกันน้อยๆ
โอ้ย ไม่ใช่กระสูงมาแล้ว แม่ แม่ แม่
โอ้ย
ไรก็กว้าง
เปิดตัวตลกน้องใหม่นะคะ
คือคำล้นนะ บ่จะคือคำล้นแต่มันเป็นตลก
อีหยังเข้าฟันให้มันใส่วิกหยอง โอ้
บ่แม่นหัว
ตลกโอ้สาวหยอง
แม่บอกว่าถ้ามึงสิซื้อวิกอันนี้มึงคือบ่เอาหัวจริงโลดแม่ว่า
แมนอยู่
ฝนตก
มันสั่นไง
โอ้บ่
คือคำล้นนะ
เอาแนะนำตัวแน่
สวัสดีค่ะน้องหยองแสงทอง
น้อง
นั่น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 
สายย่าไหม
คือนะจะละว่ามันคือเด้
แม่นมาแสดงตลกหรือสิไปซ้อมมวยคะ
คนนี้มาได้นี่
ฝนลิ้นเหรอ ตอนนี้เรากำลังมานะคะ
ห้ามหนัก
นี่นะคะ รถมาแล้วมาแล้วพี่น้องรถมาแล้ว
โอ้ย
รถมาแล้วรถมาแล้ว เรากำลังจะออกนะคะ ออกไปนะคะ
ไปยังไง
ออกเดินทาง
ไป บนลิ้นอะไรนี่นะ
มาแล้ว พร้อมแห่
เราลองจบเพลงมันก็จบแล้ว บนลิ้น
มาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะมาแล้วนี่นะคะ โซเฟอร์โดยคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเป็นคนขับรถนะคะนี่นะคะ ตอนนี้ก็ดูสภาพบรรยากาศนะคะ สภาพบรรยากาศตอนนี้ก็แบบว่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะคลึมคลึม โอ๊ยโอ๊ยมาแล้ว ถอยออกแล้วก็ถอยเข้านะคะ แล้วก็เดินเข้านะคะว่าฝนลินนะคะฝนลิน ฝนลินนะคะทุกคนคะฝนลินฝนตก สรุปได้ขี่เข้าไปที่เดิมนะคะได้ขี่เข้าไปมองเก่า
ถ้าพวกมีแดดนะสิเราฝนก็ตกสิดัง
เออสินาเขาก็สิบ่ป่วยพร้อม
อันนี้ถ้าหนาเพื่อนไม่ได้เพื่อนย้อนแดดเด้
ดูทุกคน ดูบรรยากาศ
เพื่อนย้อนฝน
ฝนฟ้าครึมฟ้ามาแล้ว ทุกคนค่ะ
คือไปเปลี่ยนสูตรได้บ่เหรอ
ต้องอุ้มขึ้นนะจ้า บ่
ตลกน้องใหม่ของทีมงานนะคะ
ของเฮานั่น
เอาอี
เฮ็ดเอารถพ่วง
ก็สวยแท้คุณนะ
เปิดแล้วเพราะว่าปีกายนี่ฉันก็เปิดตัวย้อนเพชรโควิดปีนี้โค
รถพ่วงเลย
แม่นบ่แม่
วิดมาตาตาเปิดตัวพี่นาก็ต้องเป็นตลกเด้
แม่นบ่แม่ เลิศ
บ่แม่นอันปีต่อไปก็จะโควิดจะมาอีกเรื่องตลกมันสิหลายโพด
<laughs>
มันจะมีผู้เต้นให้
แต่พี่แต่ตลก
ผู้ใดสิเป็นต่อไปเอาขึ้นมาผู้ใดสิเป็นได้
น้องยีนนะก็สวยแท้จะไปเสริมดังแล้ว
เสื้อเหลียกตาตัวเองขึ้นมา
แบบสวยดาวแบบโคมบายนมแน่
เออ
สรุปตอนนี้ยังไม่ออกไปไหนนะคะ สรุปตอนนี้ก็อยู่ในโดมก่อน เพราะว่าฝ่าห้อง ฝนลินนะคะ เราไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบว่า รอก่อน รอก่อน
ร้อนนะ ต้องมินิทเมดสแปลชรสสตรอเบอรี่เน้นๆกลิ่นเลมอนบิงซูเย็นเวอร์
พยาบาลจะหนาเสียล่าสุดก็จะตกใจ อ้ายคนสวย คนสวย คนสวย เบิ่งเบิ่งเบิ่งแกงแกงแล้ว
ตัดหน้าเบิ่งคุณลงไปเตะปากหักแล้วเก่ง
ไผไอ้วินไผ
นี่
นี่แม่บอกบุ้ย
ก็เบิ่งเจ้าของเขาอยู่มันจะหงายปังงางหมดเลยนะ
เอา
มาก็ไก่บ่ได้
นักเลงอยู่เด้ ขนาดจะสีนักเลง
แบบนักเลงด้วยนะ เอานักเลงประจำหมู่บ้านเลยนี่ บ้านพัก ประจำบ้านพัก
ลุยบ่เนาะ
เออ กะสิสมชื่อล่ะเนาะ
มื้อนั้นชวน มื้อนั้นชวนอันกูวัน ถ้าไปเที่ยวบ่ ไปเที่ยวแหย่เขาปิดเบิด เอ้า ลุยบาร์น่ะ ไปเปิดมาดู บาร์ บาร์เพิ่นวันคอนเสิร์ต
เป็นหยัง
ลำโพงบักใหญ่นี่
บ่แม่นบาร์แล้วนั่น
ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ไป
เออ เอา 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 ถึงว่าเขา ทางดังก็ได้แม่
ว่ามาไกลบ่ได้นะ
ทางดังก็ได้แม่เอ้ย ตอนนี้ก็จะออกมาอีกหนึ่งรอบนะคะ
แล้วเขาขอวันงวดสมพันธ์
เอา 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 เอา
บ่ได้บอกให้แม่ บอกอีตาพี่แม่ น้ำตัว
อีตาไม่สู
เบ๊ปาก เบ๊ปาก
โอ้ เบ๊ปากว่ะเด้อ
โอ้ย กูเขียนปากจังสิ
ต้องบอกอีตา
มึงจะมาเตะปากอีตาตลอดชีวิต
ต้องบอกอีตาเบ ต้องบอกอีตาเบ
มาเที่ยวรถแห่บ่อีสอง
มาเที่ยวรถแห่ ตาเบ๊ปากดิ ต้องอยากหัวเนาะ
เดี๋ยวแม่มาคุยแบบ เดี๋ยวแม่มาไว้แม่ เพราะว่าไป
โจเลยนะ
เอาเลย เอา
ฮัลโหล
ไปเนาะ
เฟซชิลอยู่รถตู้ รถตู้ขั้น ขั้น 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 ขั้นฉันนั่ง
ขั้นไหน
ตรงนี้จูใช่ไหม
แม่มีเฟซชิลอยู่ แม่ แม่ แม่ยังแพ้ว
ไปเฟซชิล
อยู่ด้วยกันรถตู้ ไปงานนั่นนาริตานั่นแม่
เฟซชิล เฟซกล่องกันแล้ว
ก็จะถามแม่หนูว่าแม่ลงบ่ แม่
นี่นะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้กะมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กะล่างสิถอดตาปลอมนะคะ แล้วก็จะไปหาอาบน้ำนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็ก แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราทุกคนเลยนะคะ บรรยากาศไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะ พรุ่งนี้ติดตามได้อีกนะคะ มื้ออื่น มื้ออื่นบอสแฮงว่าใส่ชุดคอสเพลย์พี่น้อง ตัวเล็กแฮงบ่เคยใส่จักเทื่อบาดนี้ ตายแล้ว ตายท่ามมั่งแท้ๆเลย บ่เคยใส่อีหลีชุดคอสพงคอสเพลย์นี่ ตาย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  เย็นนี้เราก็ต้องไปทำการบ้านนะคะ ว่าเราจะได้ชุดแบบไหนก็รอติดตามนะคะ บ่เคยใส่อีหลี แต่บ่เคยใส่ชุดคอสเพลย์อีหลีอะ จริงๆ คอสเพลย์นะ บอสว่าขอแบบคอสเพลย์นะพรุ่งนี้ ว่าซาน ว่าซาน พี่น้องคะ ว่าซาน เขาจะถอดตาปลอมนะคะ เออ อาจสิบ่ได้ว่าพี่น้องนะคะ เพราะว่านี่นะคะก็เป็นแบบว่ามาถอดตาปลอมนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมติดตามทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตาม